人文领域交流合作。
ระหว่างการเสด็จเยือนจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้พบปะหารือกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และบรรลุฉันทมติสำคัญเพื่อการพัฒนาความสัมพันธ์จีนไทย ทั้งสองเห็นพ้องที่จะร่วมกันนำการสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกันให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้นในอีก เก้าสิบ ปีข้างหน้า และร่วมกันเขียนบทใหม่ของมิตรภาพจีนไทย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังได้จัดพิธีถวายการต้อนรับและงานเลี้ยงพระกริยาหารอย่างยิ่งใหญ่แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายหลี่ฉาง นายกรัฐมนตรีของจีนก็ได้พบปะหารือกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระหว่างการเสด็จเยือนจีน พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์วีรชนและทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญในกรุงปักกิ่งเพื่อทรงเข้าใจถึงความสำเร็จในการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยของประเทศจีนอย่างใกล้ชิด และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือระหว่างจีนและไทยในด้านวิทยาศาสตร์ การศึกษาและวัฒนธรรม